โอ้ยหอมพี่น้องหอมหลาย ทั้งหอมทั้งฉุนพี่น้องอ่ะเสร็จแล้วครับผมสุดท้ายท้ายสุด ใบกะเพราม่วงลงไปครับ นี่ครับกะเพราม่วง หอมแต่นายพี่น้อง โอ้ยเมนูเนี่ย สุดยอดเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับผม คุณนะ คักขนาดพี่น้อง โอ้ยสีสันไหมนี่ครับปลาไหลที่เราเตรียมไว้นะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปผัดเลย ไปครับผมบ้า เป็นไรพี่น้อง ผัดไฟแรงๆนี่ยิ่งหอมนะครับตอนเอาปลาไหลลงนี่มันจะได้ไม่คาวด้วย อ่าใส่น้ำให้พอดีไปเลยครับแล้วก็เคี่ยวปลาไหลไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับผมใส่มะเขือพวงกับมะเขือกรอบลงไปนะครับมีเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ทำการโคเลโคเลเล็กน้อยครับผม ให้พริกแกงให้ ส่วนผสมมันเข้ากันครับผม มะเขือจะได้สุกนะครับนี่ครับ ปรุงกันเลยครับผมผงนัวพี่น้องใส่หลายๆมันแซ่บ <laughs> แล้วแต่มักนะครับเด้อ อืม เบิดปุกเลยครับพี่น้องมันเบิดแล้ว ตามด้วยรสดีครับผมผงปรุงรสเพิ่มความนัวครับผม น้ำมันหอยครับ ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน ทำกับข้าวไม่มีขีดจำกัดนะครับ ตามด้วยนะครับน้ำปลาสักสองรอบนะครับหนึ่งสองสามเอาแถมให้อีกรอบหนึ่ง เพิ่มความหอม แล้วก็นี่ครับน้ำตาลลุงเอ็กจะตัดนิดนึงนะครับใครไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เร่งไฟสักนิด นี่ครับทำการคลุกเคล้า โอ้ผัดแบบนี้ต้องให้ถึงพริกแกงนะครับ นี่ครับข้นๆเลยครับผม จะช่วยดับความคาวและก็เพิ่มความเผ็ดร้อน ผัดปลาไหลนี่ต้องถึงเครื่องนะครับพี่น้อง เป็นไงครับ สีสัน สุดยอด รสชาติเรียบร้อยครับผมลงตัวพี่น้องรสชาตินี้ตามใจเลยนะครับ นี่ครับเราก็ใส่พริกแดงพริกเขียวแล้วก็ เม็ดพริกไทยอ่อนกระชายซอยใส่ลงไปครับผมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ โอ้โหพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหลห้าสิบบาทพี่น้องจนมันคุ้มครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดสุดยอด มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม ข้าวสวยร้อนๆนะครับ สุดยอดเลยเมนูเนี้ย นานๆกินโอ้แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ยว่ะสดๆใหม่ๆเลย โอ้ยหอมพี่น้องหอมหลาย ทั้งหอมทั้งฉุนพี่น้องอ่ะเสร็จแล้วครับผมสุดท้ายท้ายสุด ใบกะเพราม่วงลงไปครับ นี่ครับกะเพราม่วง หอมแต่นายพี่น้อง โอ้ยเมนูเนี่ย สุดยอดเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับผม พูดนะ คักขนาดพี่น้อง โอ้ยสีสันไหม โอ้ยหิวข้าวเด้อบัดเนี่ย มาแซ่บๆแล้วกันนะครับเด้อ เอา เรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งกระโรเดอร์สีสัน เอาปิดแก๊สพี่น้องเรียบร้อย อ้าวตักลงจานพี่น้อง โอ้ย มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับผม หอมอุ้ยหุยพี่น้องแซ่บไร ผัดปลาไหลห้าสิบบาทคุ้มครับ <laughs> ไม่ได้ไปหาเองซื้อตลาดครับผม